บัดนี้เป็นวันที่22องมกราคมสองพเป็นวันที่21่สิบเอข้าเจ้านางสาวสุศิลาคมเสนขอขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรประปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแา่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระดึงได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัขระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยคือบทที่หนึ่งบทสวดชุมลมเทวดาสมันตาสกาวาเลสันราคันฉันโตเทวตาสัทมังมุนิราชันสสุทันตุสักขะโมฆขถังสักเกกเมจรูเปกิริสิขาระตเตจันตะลิเกวิมาเนทีเปรเทจคาเตคาเมตรูวนาขหะเนคหะวัตถุมหิเขเตคุมาจายันตุเทวชลทา ลาว,วิสะเมจักยักขายักขะคันท้าพนาคาตันติรันตาสันติเกยังมุนิวระวจานังสาธาโวเมสุนันตุธรรมสวรรการโออัยมพะทันตาธรรมสวัณการออัยมพะทันตาธรรมสวัณการโออัยมพะทันตาบทที่สองบทบูชาพระนารายเอมินาสการีนะผู้ทางอภิพุชามา อิมินาสการีนะธรรมะอภิูชยามะอิมินาสการีนะสังฆาอภิภูชยามะบทที่สบทกาพระนันตายอระหังสัมมาสัมพุทโธพะคะวาพุทธังพะคะวะตังอภิวาเทนสวาขาโตพะคะวะตางธัมโมธัมมังนมสามิสุปฏิปโนพะคะวะโตสาวกะสังโคสังฆานามับทที่สี่บทสวดนามการสิทธิคาถานามโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนามโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะณาคมนนปะทะพุทธังสระนังขะฉามิธรรมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิทุติยัมปีสังฆังสระนังขะฉามิตติยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิตติยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิตติยัมปีสังฆังสระนังขะฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทีเมสันนางอัญ so ยังธรรมโมเมสันนางวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานาทีเมสันนางอัญยังธรรมโมเมสันนางวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานาทีเมสันนางอัญยังสังโฆเมสันนางวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา